ทาดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอุ๊ย
อ้าว
ยินดีต้อนรับ
พบกันเพื่อนทำไมเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง gifjamilli
กิจามิลลี่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะทุกคน
อยู่กันที่
ร้านอาหาร Legend
ร้านอาหารค่ะ
ใช่ไหม
เล่น
Legend Roof
Legend Roof Bar นะ
บาร์
Bar
คะ
ชั้นสิบสองนะคะวันนี้
อยู่ใกล้ยูเนียนมอลล์นะที่นี่น่ะ
ใช
วันนี้แต่งตัวกัน
่
โอ้โห
จัดเต็ม
แบบ
จัดเต็ม
คุณแม่ถอดเสื้อหน่อยค่ะ เสื้อลายเสือ
อุ้ย
อุ้ยสาวญี่ปุ่นหนึ่ง วันนี้ลี่มีหน้าม้าค่ะทุกคน
ไม่วันนี้รีบผมยาวด้วย
ว้า
ปังมาก
งง
อี พี ที่แล้วยังสั้นอยู่เลยนะ อี พีนี้โผล่มายาวแล้ว
ก็คือว่าผมมาเปลี่ยนทุกไตรมา
ทุกอี พี
ส
จริงเปลี่ยนตั้งแต่อี
นะคะ
พี แรกอี
ของกิฟก็คือเปลี่ยนสีผม
พีสุดท้าย
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
ร้านอาหารคือบอกว่าสวยมากทุกคน
ทุก
ใช
ใช่เราอ่ยากพาทุกคนเข้าไปดูข้างในแล้วว่าว่าเขาเป็นยังไง
คน ใช่ เราอยู่ข้างหน้าอาจจะไม่เห็นอะไรเยอะ แต่ว่าข้างในอ่ะ
จริง บรรยากาศดีมาก
perfect ที่สุด
ตามมาเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปข้างใน
ตามมาเลยค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้ว
เรา
ทำไมทำไมต้องแย่งพูดอยากพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องแย่งกันพูดค่ะ
อยากเป็นคนพูดค่ะ
ให้ดูวิวก่อนให้ดูวิว ว้าว so sexy girl
อุ้ยวิวสวยเนอะ
คือวันนี้
I'm
ไม่กล้าพูดบ้าง
ต้องบอกว่าแต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มมากค่ะแล้ว
อืม
คนละแนวนะวันนี้
ก็ เออคนละแนวเลยแล้ววันนี้คือเราชอบมากคือเห็นวิวปะบรรยากาศอะ
วิวสวยมาก
ลมเย็นมากทุกคนมีสระว่ายน้ำด้วยนะลี่ว่ายหรือเปล่า
โอ้
เนี่ยพอเสร็จแล้วก็คือกระโจน
ไหนขอดูวิวก่อนเนาะ ว้าว
ตู้ม สักพักได้ยินเสียงตู้มก็คือไม่ต้องตกใจ
คือ คือเราเตรียมเตรียมชุดว่ายน้ำมาแล้วค่ะเตรียมว่ายเลยเตรียมว่ายเลยว่ายชุดนี้เลยค่ะ
เตรียมเตรียม ถ้าถอดอันนี้ก็คือลงได้เลยเสื้ออะไรถือว่าเป็นบิกินี่ได้เหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกันดีกว่านะต้องบอกว่าที่เนี่ยเมนูอาหารเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น
โอ้ โอ้เสียงอะไรตกใจเมื่อกี้กล้องสั่นเลย
โอ้โอ้
ไม่มีอะไรค่ะทุกคนแค่
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
อ่า
จานตกนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อ่าเลือกเมนูกันดีกว่า
คือที่เนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งอาหารหวานและอาหารคาวแถมยังมีพวกค็อกเทลพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
น่ากินอ่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ
มีเออ
สั่งอะไรดีคะ
ใหญ่กว่าหลังคาบ้านอีก
อยากกินอะไรกันน่ะ
เอออยากกินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะอยากกินเยอะแยะไป
<laughs> เออจริง
ข้าวก็หิวค่ะ
หมดเลย
สปาเกตตี้ก็อยากกิน
ของหวานก็อยากกิน
ปลากระพงทอดเบียร์
มีด้วยเหรอ ไหนปลากระพงทอดเบียร์
ไปไหนก็คือ
ของโปรดอีกกิฟเลยหนึ่งเบียร์
ได้ยินคำว่าเบียร์ไม่ได้เลย
เธอเธอมันอุ้ยเธอเธอ
เธอไว้เธอไว้
นี่นี่นี่เห็นปะมันมีแบบพวกอาหารหวานพวกอะไรพวกเนี้ย
น่ะอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็น่า
อุ้ยอันนี้
เออ
กิน
น่ากินอ่ะ
เออน่ากินมากน่ากินแบบเป็นเมนูที่
แปลกๆอ่ะ
อ๋อ
แบบ เราแบบไม่ค่อยเจอตามแบบ
บราวนี่อีสัตว์ไม่ค่อย
อืม
เออ
เจออะไรอะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือ basic ค่ะอุ้ย
ไม่
มาอันนี้ก็คือเป็นเป็นของที่กิฟกินบ่อย
อ่าของโปรดกิฟนะคะหนึ่ง
ของโปรดกิฟค่ะ
เรื่องอะไรมึนมึนเมามึนเมาก็คือกูหมด
<laughs>
กูทั้งนั้นอะไรไม่ดีไม่ต้องถามหาใครนะคะ กูทั้งนั้นค่ะ
โอเค
กูคนนี้
เดี๋ยวเราขอตัวไป
ขอตัวไปเลือกกันดีกว่า
สั่งสั่งอาหารคาวก่อน
ใช่
อ่ะโอเค
เพราะว่าน่าจะเลือกกันนาน
ทารา
ตอนนี้นะคะอาหารมาแล้ว
ตอนนี้อาหารมาแล้ว ก็คือวันนี้เราสั่งสั่ง
น่ากินมาก
สามเมนูนะคะ
สามเมนูค่ะ เมนูแรกก็คือปลากระพงทอด
อ่า
ทอดน้ำปล
น้ำปลา
โอ
า
ป้ลาเขาตัวใหญ่มา
น่ากินมาก ตัวใหญ่มากทุก
ฉ่ำน้ำปลา
ก
คน
มากเลยทุกคนดูแบบ
อุ้ย
จริง
น่าอร่อยแต่เรายังไม่ได้ชิมฉะนั้นเดี๋ยวเราเรียงก่อนเรียงเรียงมา
คือตอนนี้กลิ่นแบบ
อยู่แล้ว
ส่วน
ต้มยำ
อ่ะต่อไป
นี้เป็น
รวม
เป็นอะไร
ต้มย
มิตรค่ะ
อันนี้
ำต้มยำรวมมิตร
ต้มยำรวมมิตร
สีดูแซ่บมาก
โอ้ยอยากชิมเลยอ่
อุ้ย
อ่า
ะใช่ปะ
แล้วก็อันสุดท้าย
อืม
แล้วปลาหมึกผัดไข่
อ่า
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เค็ม เฮ้
เหมือนอันนี้เหมือนเหมือนจะ basic นะแบบว่าหมายถึงว่าอาหารพวก
ยชอบมาก
อ่า
เนี้ยเวลาไปร้านอาหารส่วนมากก็คือสั่งหรือว่าหรือว่ากิ
ต้องสั่ง
แล้วอันนี้คืออะไร
ฟหรือว่าเราสั่งบ่อย
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อุ้ยต้องพิเศษแน่เลยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยต้องพิเศษมาก
พิเศษมากถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเราไม่สามารถกินพวกนี้ได้
แน่นอน
เวอร์ค่ะ
นั่นก็คือแต่
ข้าว
แต่
แดง
เปล่า
แน่ข้าวเปล่าคือสิ่งสำคัญเลยค่ะ
จริง โอเค
นี่แต่ร้านน่ากินมาก
เตรียมเลยนะ เตรียมแบบ
เดี๋ยวขอชิมก่อน
ตักให้เพื่อนเลย
เดี๋ยวขอชิมก่อน ชิมเลยไม่รอแล้ว
อ่าโอเค
ให้ให้คนถือกล้องหิวก่อน
ชิมเลย
หิวมากค่ะตอนนี้
อ่ะจ้า
ให้ให้น้องจ้าด้วยนะคะ
อ่ะน้องจ้าแค่น้ำก่อนนะคะ
อืม
ส่วนน้องลี่นะก็
อืม
รีบกินอะไรคะ
อ่ะ
อย่าพึ่งค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยสงสาร่น้อง
ที่นี
อร่อยแต่ว่า
ใจเย็นนะคะ
ของซื้อ
อร่อย
อร่อยแต่ว่าอาจจะขาดเผ็ดนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าพอกินกินเผ็ด
โอ้ยแล้วกูหิวไง อ่ะรสชาติเป็นไง
เราเรากินเผ็ด ถ้ามันเผ็ดกว่านี้จะอร่อยกว่านี้
อร่อยเนอะ
โอ้ยนี่นี่ดูเร็วดูเร็ว
รสชาติดี
แบบ อือหือ
โอ้ยอุ้ยเนื้อแน่นมาก อ่
อืม
มาที่ปลาหมึก
า พวกมึงแกงกูอะกูหิวข้าว
จริงๆเขามีน้ำเขามีน้ำจิ้มด้วยนะ
นี่ไม่น้ำจิ้มจิ้มตรง
ไม่
อันนี้มันเป็น
นี้ค่ะ
มึงรู้ไหมว่าเราจะถ่ายจนกว่าจะหมดนะอีมินจะได้ไม่ต้องกิ
น้ำจิ้มอันนี้เหมือนกัน
<laughs> เราดิฉันก็วางสิคะ
น
แหม
เฮ้ยหิวแล้วอะทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยพาไป
หิวแล้วเออ
ทำอะไรค่อยว่ากัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไร
เอา
อร่อยมาก เผ็ดมากมึง
น้ำจิ้มเหรอ
เป็นซีเหรอ เป็นซีฟู้ดเหรอ
คืออ๋อมันคือซีฟู้ดกิน
ซีฟู้ด
แน่ๆเดี๋ยวเขาจะลองชิมหน่อย
กับปลาใช่ไหม
อร่อยค่ะ เผ็ดค่ะ เมื่อกี้แกล้งลองแบบกินเล่นๆ
เรื่องลง
แกงลองกินเล่นอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ ดีรสชาติดีเลย
รสชาติดี เผ็ดเปรี้ยว
หิวแล้วอะ
เออ
ทุกคนขอไปกินก่อนนะคะกินก่อนนะ
ขอตัวไปกินก่อนไม่ถือกล้องเราด้วย ไป
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี้ยงแต่ว่า
ใช่
ขอดูลี่ขอดูนั่นหน่อย
เกลี้ยงจัง
ไม่อยากให้ดู
ขอดูอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่พูดอะไรของกูแล้ว
อยากค่ะอยากค่ะไปค่ะ
จะพูดจะพูดว่าไม่อยากให้
ไปค่ะ
ขอดูนี่หน่อย
ดูไม่ใช่ไม่ได้ให้ดูอันนี้นะคะไม่อยากให้ดูซากค่ะ
ไม่อยากให้ดูจ้ะอุ้ย
เพราะว่า
<laughs> ไม่เหลือเลย
ขอดูนั้นหน่อย
มันมัน
มันทุเรศ
ขนาดปลา ขนาดปลายังไม่เหลือกล้างก้างก้าง
ขอดูนั้นหน่อย
ฟัง
แล้วกูก้าง
ฟังเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง หัวปลา มันจะมีเป็นหัวปลา กิ๊บแทะไปแล้วครึ่งหัว
insert กลับไปค่ะ insert กลับไป
อีจ้า
เหลือแค่เนี้ย
อีจ้ากินครึ่งหัว
เยี่ยม
กูกินครึ่งหัว
insert กลับไปค่ะ ขอเป็นภาพเต็ม insert กลับไป
เยี่ยมมาก
เหมือน
ไม่มีไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ
เหมือนคนไม่เคยกิน
มีค่ะถ่าย
มีแต่วิดีโอ
ปลาไม่
ไว้เนาะ
ค่ะ
กิ๊บเป็นคนชอบแทะค่ะแทะอะไรแข็งๆกิ๊บชอบ
เออแพ้กระดูกงี้แบบเป็นหมา
อืม ใช่ปะ
หมาหนึ่ง
เป็นปะ
ห้อง
โยมบาลปลาร้องไห้และยีดอก
ห้องห้อง ทุกวันนี้ก็หมา
เออ
เรื่องอะไรไม่รู้แต่ก็หมา
จริงเลย
ไม่ได้เข้าเรื่องสักทีกูถือลิปตัวหวี
อ่าโอเคโอเค
เอออี
มานานละ ก็คือ
<laughs> ทำไมคะ
วันนี้เราจะเล่นโพลนะคะ แต่ปกติโพลของเราอ่ะจะเป็นการตั้ง
อ่าถือลิฟต์
ไอ จี แบบ
ตั้งไอจีว่า
ให้ใครทำ
ให้
จะให้
อะไร
ใครทำ
ใคร
กิฟหรือจ้าอะไรเงี้ย
อะไร
อือหือ
แต่รอบเนี้ย
เราจะให้เลือก
เราจะ เลือกจากสิ่งของ ซึ่งอันนี้สองอันแต่ว่าสี่คนนะคะ
อืม
สี่คนซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะ
สี่คนค่ะหารกัน
เอ่อจะ
แล้วหวีถางเลยนะ
เป็น <laughs> ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็คือจะมาอีก อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งละสอง
อ่า ก็คือ
ใช่
เออ
อันนึงเป็นมินลี่ อีกอันนึงเป็นกิฟจ้า
ใช่อันนี้เป็นกิฟจ้านะคะ
ใช่
แล้วโพลของเราวันนี้คืออะไรคะ
ก็คือ
ก็คือใครจะจ่าย
ใครจะจ่ายตังค์ทั้งหมดนี้นะคะ
ทั้งหมดนี่
เลือกสองคนเพราะว่า
หนึ่งหมื่นบาทอ๋อเราเล่น
วันนี้น่าจะแรงอยู่ ก็เลยแบบ
<laughs>
สองคนช่วยกันจ่าย
ราคาแรงอยู่ ปะ
อืม
ไปตั้งโพลกันดีปะ
แต่งตัวมาขนาดนี้แล้วจ้ามึงจ่ายแล้วกัน
รวย
โอ๊ยไม่ได้เฮียเราอยู่ฝั่งเดียวกัน
อีเหี้ยรวยเหี้ยอะไรไม่ อยู่ฝั่งเดียวกัน
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
ไปตั้งโพลดีกว่าค่ะ
วนแล้ว
ตั้งโพค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะ บินเราก็ได้เอ่อมาเรียบร้อยแล้ว
บินออกมาแล้วนะคะ
หนึ่งพันเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
อ่าราคา
ไม่แรงตอนแรกคิดว่าราคา
ไม่แรง
กรูกรูบิวนะ
จะแรงกว่านี้
ใช
คะราคาดีนะ
ตอนแรก่คิดว่าประมาณประมาณสองพันก็เลยให้สองคน
อืม
อาหารอร่อยด้วยหนึ่ง
ใช่ แต่ใครจะเป็นคนจ่าย เราต้องไปดูโพลก่อนหน้า
อ่าที่เรา
ลิฟต์หายค่ะ
เออ
นี้
ทุกคนลิฟต์หาย
อีเหี้ยลิฟ
มัวแต่ทาค่ะ <laughs> รีบหายนะคะอ่าใครจะเป็น
เดี๋ยวดูโพลนะคะแป๊บนึงดูโพลดูโพล
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูโพล
คนจ่ายคะ
ดูโพลนะคะ
ว่าตอนนี้ใครจะเป็นคนจ่ายนะคะ
กิฟค่ะ แน่นอนทุกคน
อุ๊ย เอ้าอีห่า
เผลอไปแป๊บเดียว
ไหนคะ
เผลอแป๊บเดียว เมื่อกี้หวีชินะ
ล ปอ่าลิปสติกนะคะ
แล้ว
ก็คือลิปสติกเป็นของใครคะ
มือลิปสติก ก็คือของพวกเรา
อาการออกขนาดนี้
ก่อนถ่าย ก่อนถ่ายเป็นหวีค่ะ บอกเลยเตรียมกันตรงนี้ตอนก่อนถ่ายเป็นหวี
<laughs>
แต่ตอนนี้
พอถังถ่ายก็คือ
พอเปิดจริงเป็นลิป
บุญมีแต่กำบัง
พันเจ็ดสิบห้าบาทจ้าจิ๊บจิ๊บ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ สวยแล้วรวยมากนะเรา
พวกเรา มี
สวยและรวยมาก
ตังค์
อ่า
ขอขอท่าสะบัดผมหนึ่งทีหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ชนไม่แล้วกูอยู่กับอีจ้ามึงคิดดูหน้ามันกับหน้ากูอะมึงดูด้วย
เหี้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผู้ชายไลน์มา
เหมือนมากินข้าวกับผู้เฒ่าเต่าอะ
จริง เราสวยเนอรี่อ้าว
หาทำอ่ะ
แค่นั่งทาปาก
พอเถอะทุกคน
ไป
เดี๋ยวขอจ่ายตังค์
ไปจ่ายตังค์
เดี๋ยวขอไปจ่าย
แล้วก็
ก่อนดีกว่า
ตังค์ก่อนนะ
จบกันที่ตรงนี้นะคะ บ๊ายบายเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไม่มีใครสนใจเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจเลยนะคะ ไม่มีใครสนใจเลยค่ะ
อ๋อโอเค คุยโทรศัพท์ค่ะ
ตอนนี้กำลังห่วงสวยอยู่เพราะเรามีไปต่อ
อ่า โอ้ยไม่บอกหรอกนะคะ
ไปต่อที่ไหน
ไม่บอกค่ะเป็นความลับ
โอเคทุกคน
ที่นี่เขามันได้กินแค่น้ำเปล่าไง มันก็เลยจะไปหาน้ำเหลืองๆกิน น้ำฉี่
ไม่ไม่
ไม่ได้เล
หนึ่ง
กิฟกิฟอยากไปค่ะก็เลยต้องพา
ย
แหมแต่มึงอะพูดคนแรกเลยจ้า
กิฟไป
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็จะจะบอกว่าถ้าใครอยากมากินอาหารอร่อยๆวิวสวยๆนะคะ ให้มาที่นี่เลยที่ไหนคะ
เราแนะนำ
Legend Legend Roof Bar นะคะ
เจน บาร์นะคะตั้งอยู่แถวอะไร
ใช่ค่ะ
อยู่แถวๆใกล้ๆเซนเซน
นะ เซน
พหลโยธินเซ็นทรัล
ลาดยูเนียนมอลล์
เซนลาดด้วย อ่า
ยูเนียนมอใช่
ใกล้ห้างหมดเลย
ก็คือ
อาจจะมายากนิดนึง
ราคาไม่แพง
มายากนิดนึง แต่ว่า
ยากใช่เพราะว่ามันอยู่
คุ้มคุ้มวิว คุ้มวิว
มันอยู่บนตึกนะ ชั้นสิบสองนั่นเอง
ใช่ใครอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆแบบหรูๆก็เราแนะนำที่นี่นะคะ
อืม
นี่เลย
ค่ะ และสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน
ตัวลาไปก่อน อี พี หน้าจะไปที่ไหนติดตามนะคะ
บ๊ายบาย
เยี่ยมมาก
ไม่จริง มึง